สบายดีทุกคน มื้อนี้น้อยพาทุกคนมาเบิ่งวิธีการขุดจิโปม จินาย เป็นการหากินตามธรรมชาติอยู่บ้านน้อยเอง ช่วงนี้เข้าฤดูจิโปมแล้ว
ขุดแล้วก็ได้ถมให้เขาได้ได้นี่นะ
มีหลายแรง เดี๋ยวเรามาเบิ่งบรรยากาศไปพร้อมพร้อมกันเลย
ได้บ่อุ้ยสองตัวเลยอ่ะ
ตัวเดียว
ตัวเดียวเราต้องหักขามันได้น่ะ
อืม
บ่หักได้บ่
ถ้ามีของบ่หักก็ได้ อันนี้ใส่ถุง
อ๋อได้หลายแล้วมาแต่เช้าแล้ว
บ่หามาเดี๋ยวนี้สิ
น่ะ
มาแล้วมาเข้าอยู่นี่
มันขุดตลอดอ่ะแม่เฒ่ามันขุดตลอดอ่ะ
บ่
ทั้งๆได้มาติ
มามื้อนี้
ได้บ่เอื้อยขออนุญาตถ่ายคลิปแต่เด้อขุดแล้วก็ได้ถมให้เขาได้มันอยู่เลิกว่ะป้าโธ่อยู่เลิกอุ้ยอ๋อเข้าเบิ่งเด้โอ้มีบ่บางทีมันอยู่ซ่อนกันก็มีอ่ะ
มี
อืม
บางเทื่อมีสองตัวสามตัว
แท้โชคดีนะอ๋ออันนี้เอาใส่ของหลายๆแหละอุ้ยมันออกเอ้ยมันออก
อื้ออันนี้มันหลุด
ใส่ดีๆได้เสียแห้งได้ขุดก่อนจะได้ตัวหนึ่งอู้ได้หลายแล้วเนาะอันนี้ขายบ่
บ่
เอาไปกิน
โดย
เดี๋ยวนำไปเบิ่งทางพุ่นนำโอ้หมานได้เนาะถ้ามีแห้งเนี่ยมาขุดเองก็ดีได้แต่ว่าเราคือจะเมื่อยก่อนเดี๋ยวไปเบิ่งทางพุ่นได้บ่เอื้อยหมานบ่ยังบ่ได้อ่ะขอยืนเบิ่งนำได้เด้อเห็นโตแล้วเลิกเนาะเอาเอาไปเฮ็ดจะได้กินเอาไปทอดเอาไปแจ่วอะ
อืม
โอ้ยอยู่เลิกแท้
อืมอืม
บ่เห็นน่ะโอ้แล้ววับตันแล้วเนาะคันตันแล้วก็แปลว่าบ่ได้แม่นบ่
แม่น
โอ้เสียแรงขุดแล้วล่ะเนาะคือได้ยินเสียงก๊อดๆแม่นบ่
อืม
เห็นอยู่เห็นอยู่ อู้ได้แล้วบ่ซับถือมันติ
บ่
งามงามงามมีตัวเดียวเลยเนาะ
อืมบางเทื่อมันก็มีสองตัวสามตัว
อืม เป็นตาม่วนได้เนาะมาหลายคนก็
อืม
ได้หลายแล้วบ่
ได้น้อยเดียวเลย
เบิ่งขอเบิ่งได้อ้ายโอ้ได้อยู่ได้อยู่
อืม
ได้หลายอยู่นำก้นเอื้อยไปเดี๋ยวซอกคุยมันก่อน กลางคืนคือว่าเขาไปไต่เอาก็มีนะแม่นบ่
เขามีแทงหูออกนอก
อืมเขาฟังเสียงมันแล้วก็อัน เขาไปไต่เอานะนั่นนะอืมอันนี้เห็นแล้ว เห็นคุยมันแล้วแม่นบ่อุ้ย อันนี้อยู่ตื้นๆซื่อๆเนาะโอ้ อันนี้อยู่ตื้นๆเลย จับเอาเลยอ๋อ อันนี้อยู่ตึบเนาะมันอยู่บนตึบโอ้หันมันเอาใบไม้ไปกินนำเนาะ
อืม
สองหูน่ะ
หูเดียว
หูเดียวไปทางนี้ก่อนบางโตก็อยู่ลึกบางโตก็อยู่ตื้นเนาะ
อืมยากเลยตอนนี้
ยังบ่ฮอดเทื่อป้าโธ่ใส่แฮงแค้นเติบเลยเนาะอ้ายเนาะ
แม่น
<laughs> ไผบ่มีแฮงเอ้าคือว่าเห็นขามันแวบๆบ่
แม่น
ป๊อลึกสุดตัวนี้เห็นบ่
อืมอืม
จับได้บ่โอ้ยได้แล้วตัวใหญ่ส่ำนี้ถือว่าตัวใหญ่แล้วเด้เนาะ
แม่นนี่ตัวแม่
มันตัวแม่ ตัวใหญ่เติบได้มาแล้วอีกหนึ่งตัว ใส่เข้าไป เผื่อบางทีมันมีอีกตัวหนึ่งเนาะจกเบิ่งหมดแล้วไปเลยเอาทมให้
อืม
เห็นบ่ เฮาซอกคุยมันแล้วบ่เห็นก็ มันเป็นอะไร โอ้นะ เอ้ยบ่แม่นกิ่งไม้ หูมัน หูมันกว้างเลยเนาะตัวนี้เนาะ เอื้อยถ้าเห็นเฮาขอลองจับได้บ่
ได้
เอามีสองหูด้วยหั่น
ลืมบ่แม่น
หรือบ่แม่น โอ้เลิกแท้ อ๋อ เห็นพี่พี่ ป้าโธ่ได้ใส่แฮงเติบหนึ่งเลย บ่มีแฮงเฮ็ดบ่ได้ มีบ่บางทีขุดๆไปแล้วก็บ่ได้ซ้ำ
นี่
อันนี้เขาขายกันตัวจักพันละเดี๋ยวนี้
บ่รู้สองพันกะ
ตัวสองพัน ป้าโธ่
ยังบ่
เลิกแท้ เห็นแล้วบ่ โอ้โอ้จับออกจับออกมาเลยก็ได้ อุ้ย
ที่นี่คือจะมี
อ้าอ้ามันกัดมือเห็นจะได้ มันกัดมือ
มีสองอันสองตัว
มีสองตัวอ่ะโอ้มีสองตัว ได้มาแล้วตัวหนึ่งยังอีกตัวหนึ่ง โอ้สมพ่ออยู่เลิกเนาะแพ็คคู่เลย มันใส่เป็นผัวเมียกันแหละ ได้บ่ได้บ่เว้ยได้แล้ว สมพ่อมันอยู่เลิกเนาะ ได้สองตัวเลย คุ้มค่าเมื่อยเนาะ คุ้มค่าขุด มานมานมาน ใส่ดีๆเลยระวังมันตกเลย ตกนี่ เสียแห้งเลย ทอม เพราะว่ามันเลิกเนาะย่านโอ้ยนำกลเจ้าก่อนเจ้านี่มาน เดี๋ยวไปซอกบอลใหม่กันเด้อทุกคน เราต้องได้ใจเย็นๆคอยเบิ่งคอยซอกคอยไปได้เนาะ เห็นบอกโอ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วนี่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 อุ้ยอันนี้อันนี้มันซองหู้เลยแมันบ่นี่
บ่รู้
แม่นบ่ หรือว่าหูเดียว
ผู้เดียว
หูเดียวอ๋อมันจะเป็นแบบนี้ เป็นฟงๆไว้ ขุดเลยขุดเลยบางทีอันนี้อยู่ตื่นหูเนาะ แล้วก็ซอกหาหูมัน ขุดไปขุดไปงมไปงมไปขุดไปขุดไปแล้วก็งมไป ย่านหูมันตัน อ๋อบ่แม่นเฮาเฮาต้องงมแล้วก็เฮาต้องขุดไปตามหูมันเนาะ สมมุติว่าหูมันอยู่เบื้องใดเฮาก็ต้องอัน ได้อัน ขุดไปตามนั้น บ่เห็นแล้วน่ะ บ่เห็น โอ้ย แล้วว่าคุมนี่ คุณหลอกดาว ไปต่อไปต่ออันใหม่ บ่ได้ซ้ำ ถ้าบ่ได้ก็แปลว่าเสียแรง เสียแรงล้าล้าเดะ ก็บ่เป็นหยัง เพราะว่าบางทีเราก็โชคดีได้อันตัวที่มันอยู่ซ้อนสองเดะเนาะ ไล่เขานกให้เขาพร้อม มื้อนั้นเรามาไล่เขานกให้เขาเดะ เราอิตนเขา อันนกมันมากินข้าวโพดหั้นนะ แล้วอันปี๊ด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 อยู่ ป๊าโธ่ คาใจแทนเจ้าของแล้วก็เลยว่ามาไล่ให้ เห็นบ่ อ๋อ อันนี้ก็แม่นอะ อ๋อ แม่นแท้ เห็นรูมันบ่